สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน กลับมาพบกับการอ่านดวงตัวอย่างอีกแล้วค่ะป้าเต้เห็นใน YouTube นะคะ มีท่านหนึ่งเขียนเข้ามาบอกว่ารบกวนป้าเต้หน่อยค่ะ ช่วงนี้สามีกำลังจะตกงาน หางานใหม่ยังไม่ได้เลย ชีวิตครอบครัวก็ติดขัดลำบากมาก มาได้ 3 ปีแล้ว ปีที่แล้วก็ป่วยหนักตลอดปีทำงานก็ไม่ได้ รถยนต์ถูกยึดไป บ้านก็เกือบจะไม่รอดแต่ยังพอมีประนีประนอมต่อสัญญาได้ ชีวิตจากนี้พอจะดีขึ้นหรือยังคะ หลังจากที่ผจญกับความทุกข์ใจมาหลายปี เป็นเสาหลักของครอบครัว ถ้าล้มคือล้มหมดทั้งบ้าน ดวงนี้ไม่มีบุตรค่ะ เกิดวันจันทร์ที่ 14 เมษายน พศ 2518 เวลา 06.20 อันนี้คือดวงผู้ชายนะคะ เราไปติดตามการอ่านดวงกันนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้วนะคะ ท่านผู้นี้มีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษนะคะ คนที่ราศีเมษนี้จะมีดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ดาวอังคารไปอยู่ที่ลาภะนะคะ เมื่อเจ้าเรือนตนุรักษ์ไปอยู่ที่ลาภะเราก็ตามไปดูนะคะ ดาวอังคารในนวางได้ตำแหน่งอะไร ในราศีจักรได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขในนวางอุจจาวิราช ดาวอังคารเป็นดาวอายุดังนั้นก็ถือว่าท่านผู้นี้ปกติจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ เป็นคนที่มีกำลังวังชาดี แล้วก็เป็นคนสู้ชีวิต เป็นคนที่ขยันขันแข็งมาก เมื่อตานุรักษ์ไปอยู่ที่ลาภะส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ขยันหาเงินนะคะ แล้วก็การทำอะไรมักจะคิดถึงผลประโยชน์ผลกำไร คิดสารตะออกมาแล้วล่ะว่าจะมีกำไรมีอะไรไหม แต่ว่าเจ้าเรือนลาภะเนี่ยไปตกที่มรณะ ก็คือดาวราหูไปตกที่มรณะ ดาวราหูในทักษะเป็นอุตสาหะนะคะ ก็แปลว่าเมื่อผลประโยชน์หรือผลกำไรไปอยู่ในคำว่าเสียหายหรือเขาเรียกว่าสูญเสียไปลงทุนไปก็จะสูญเสียไปบางช่วงบางเวลานั่นเองนะคะ ดาวราหูดวงนี้เมื่อจรมาทับลัคนาจึงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงตกหรือเมื่อจรไปอยู่ในเรือนที่ดีเขาถือว่าเป็นดาววิบากกรรมนั่นเองนะคะ ช่วงที่ดวงตกน่าจะเป็นประมาณช่วงที่ดาวราหูไปอยู่ในราศีพฤษภเป็นปีพศ 2563 นั่นเองนะคะ 63 64 65 เพราะว่าเขาอยู่ปีครึ่งนะคะ แล้วก็พอไปทับที่ตนุรักษ์นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าดวงตกนั่นเองเห็นไหมคะ พอดาวที่มาจากเรือนที่เสียเมื่อไปทับเรือนที่ดีก็จะทำให้ดวงตกได้ ทีนี้เราไปดูนะคะว่าในราศีจากดาวราหูได้ตำแหน่ง ตรงนี้เรียกว่าอุดนะคะ ในนวางตำแหน่งกลางๆ แล้วก็ดาวราหูในทักษาถือว่าเป็นอุตสาหะ อุตสาหะแปลว่าความเพียรความพยายามนั่นเองนะคะ ถัดไปเราก็ไปดูกันที่ ตนุลักษ์นะคะ เมื่อมีดาวจันทร์มาอยู่นะคะ ดาวจันทร์มาจากเลย มาจากพันธุก็แปลว่าท่านผู้นี้มีพี่น้องที่พอจะให้การช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะคะ เพราะว่าพันธุแปลว่าความมั่นคงหรือญาติพี่น้อง แถมมีดาวเกตมาอยู่ด้วยนะ ดาว จันทร์ในราศีจักรก็ถือว่าเป็นมหาจักรนะคะ แล้วก็แถมเป็นบริวารอีก บริวารแปลว่าเพื่อนมิตรสหายนะคะ แปลว่าลูกน้องเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีคุณแม่หรือญาติพี่น้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลมาด้วยดีนั่นเองนะคะ ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าดาวจันทร์ไม่เสียหายหรือไม่ใช่กาลกินีจรในปีนั้น ก็แปลว่าญาติพี่น้องของเจ้าชะตาพอที่จะยื่นมือช่วยเหลือกันอยู่นะคะ ทีนี้เราก็ไปดูกันที่ดาวอาทิตย์บ้าง เมื่อดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุดนะคะ ดาวอาทิตย์มาจากไหน มาจากชื่อเสียง มาจากความนิยม มาจาก เครดิต มาจาก ความน่าเชื่อถือเก่าๆของเจ้าชะตา เมื่อได้ตำแหน่งอุดทั้งในราศีจักรและก็ในนวางจักร ถือได้เลยว่าท่านผู้นี้เป็นคนที่มีเครดิตเดิมๆรักษาตัวเองอยู่ เจ้าชะตาเป็นคนดี เป็นคนที่ถือยศถือศักดิ์ถือเกียรติของตัวเอง มักจะไม่ยอมให้ตัวเองเสียชื่อเสียเครดิตได้ง่ายๆ ก็เรียกว่าประวัติการเดิมๆของเจ้าชะตาเป็นคนที่นับถือตัวเองนั่นเองนะคะ ก็เลยถือว่าเครดิตเก่าดีมากๆนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อดาวอาทิตย์เคยเป็นกาลกินีนะคะ กาลกินีมาจากไหน มาจากเครดิตนะคะ ก็แปลว่าบางช่วงบางเวลาที่เจ้าชะตาอาจจะไปไม่ไหว ก็เลยอาจจะเสียเครดิตไปอยู่บ้าง เช่น ก็ถูกรถยึดรถยนต์ไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่าทำให้เจ้าชะตาถึงขนาด ท้อถอยท้อใจจนถึงขนาดป่วยนั่นแหละนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีอิสระเป็นคนที่นับถือตัวเองมาก พอมี ถูกยึดรถยนต์ไปอย่างเงี้ยก็ถือว่าเสียชื่อนะคะ ก็ทำให้เจ้าชะตาหมดกำลังใจรู้สึกอายคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นก็เลยทำให้ท้อถอย แล้วดาวพุธล่ะ ดาวพุธมาจากไหนมาจากเรือนสหัชชะ สหัชชะก็คือมิตรสหายหรือคนที่เจ้าชะตาติดต่ออยู่ แล้วก็มาจากเจ้าเรือนอลิ อลิแปลว่าหนี้สินนั่นเองนะคะ ก็แปลว่าภาระที่เจ้าชะตาไปแบกรับอยู่นะคะ ดาวพุธเป็นอะไรเป็นเดชนะคะ แปลว่าเจ้าชะตาปกติก็จะเป็นคนที่นับถือตัวเองค่อนข้างสูง ค่อนข้างที่จะมีคนที่ให้การนับหน้าถือตาพอเจ้าชะตาเสียชื่อเสียเครดิตก็เลยรู้สึกเฟลมากๆนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ถอดใจหมดกำลังใจได้เหมือนกันนะคะ ถัดไปเราไปดูที่การเงินนะคะ ดาวศุกร์เป็นอะไรในทางทักษะเป็นมนตรี แปลว่าผู้ใหญ่นะคะ เป็นเจ้าเรือนอะไรอีก แปลว่าเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวศุกร์ในนวางเป็นตำแหน่งอะไร ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะ ก็แสดงว่าการเงินของเจ้าชะตาโดยพื้นดวง ถือว่ามีการเงินการทองที่คล่องอยู่ แต่ปรากฏว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวมฤตยูเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ปกติมฤตยูนี่จะมาจากคำว่าปัตตนินะคะ ดังนั้นก็ทำให้เจ้าชะตาอาจอยู่ในช่วงเวลาเมื่อมฤตยูไปอยู่เรือนการเงินทำให้รู้สึกว่าการเงินนั้นเฟลได้สูญเสียได้หรือเขาเรียกว่า อาเพศทางด้านการเงินทำให้ ถึงขนาดว่าการเงินสูญเสียได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เดิมนะคะ ดาว ศุกร์ตัวนี้เป็นมนตรี แปลว่าจะได้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ ผู้ใหญ่ทางด้านการเงินอาจจะหมายถึงการประนีประนอมการเงินการธนาคาร หรือเมื่อเราไปขอความช่วยเหลือหรือไปประนีประนอมกับธนาคาร ถ้าเราคุยกันตั้งแต่ต้นนะคะ ก็อาจจะทำให้ ราบรื่นไปได้ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้คุยเราหาวิธีทางอื่น เช่น ไปยืมไปกู้นอกระบบก็ทำให้เราเฟลได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาต้องรีบคุยก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไปดูที่มิตรสหายปกติเจ้าชะตาเป็นคนเกิดวันจันทร์ ดังนั้นจึงมิตรสหายที่ดี มีเพื่อนเก่าๆดีมากให้การช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี ทีนี้ถ้าเป็นมิตรสหายหรือคนที่เจ้าชะตาติดต่อกันอยู่ เขามาจากคำว่ากัมมะ ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งดีไหม ปรากฏว่าเป็นเกษตรในราศีจักรนี่ก็เป็นตำแหน่งกลางๆ แต่ในนวางนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งเกษตร ดาวเสาร์เดิมเป็นอะไรคะ เป็นสีด้วยนะคะ แปลว่าเจ้าชะตาถ้าได้ไปติดต่อธุรกิจการงาน หมายถึงความมั่นคง หมายถึงเรื่องงานของเจ้าชะตาปกติจะเป็นคนที่ติดต่ออะไรมักจะเกิดความมั่นคง หรือเรียกว่าคนนับหน้าถือตา คนให้การช่วยเหลืออยู่มากๆนั่นเองนะคะ พอดีไปดูเรื่องของพันธุเมื่อญาติพี่น้องให้การช่วยเหลือดี หรือมีเกณฑ์ว่าจะมีญาติพี่น้องผูกพัน มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนี้มักจะได้รับการช่วยเหลือจากพี่น้องดีมากนะคะ ในตำแหน่งนี้แปลว่าความมั่นคงจะมาหาเจ้าชะตานั่นเองนะคะ แปลว่ามีสิทธิ์ที่จะพลิกฟื้นได้นะคะ เราดูจากนี้ แล้วในนวางดาวจันทร์ได้ตำแหน่งกลางๆ แต่ว่าในราศีจักรได้มหาจักรนะคะ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะคะ ก็เรียกว่าเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็มีสิทธิ์ฟื้นขึ้นมา เนื่องจากดาวอาทิตย์เขาได้ตำแหน่งอุดนะคะ ไปดูที่ปุตตะ เนื่องจากว่าดาวอาทิตย์เดิมเคยเป็นกาลกินี ดังนั้นในชีวิตของเจ้าชะตาก็จะมีความเฟล เพราะว่าเสียชื่อเสียงได้ เพราะว่าดาวอาทิตย์เดิมเป็นกาลกินีนะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาจึง อย่ามั่นใจในตัวเองสูงเกินไปให้รู้จัก ขอความช่วยเหลือหรือบอกกล่าวคนอื่นบ้างนะคะอย่าดื้อรั้นเกินไปนะคะทีนี้ไปดูที่อริอริแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บเมื่อดาวพุธเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็หมายถึง คำพูดคำจาของเจ้าชะตาเมื่อไปอยู่ที่บ้านของดาวอังคารเจ้าชะตาก็เลยอาจจะเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาผงผางเด็ดขาด วาจาสำนวนนี้ก็เป็นคนที่เด็ดขาดนั่นเองเนื่องจากว่าวาจาของเจ้าชะตาไปอยู่ที่บ้านของดาวอังคารนะคะดังนั้นก็เรียกได้ว่าเมื่อการเจรจาถ้อยทีต้องถ้อยอาศัยด้วยนะคะต่อไปนี้คงต้องปรับปรุงเรื่องของคำพูดอยู่บ้างนะคะปัตตานิ เมื่อดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนแต่ดาวศุกร์ไปอยู่ที่กระดุมพระแปลว่าจะมีภรรยาเป็นคนช่วยในเรื่องของการเงินหรือเรียกว่าภรรยามีส่วนเข้าไปในร่วมของคำว่าการเงินนี้จะมีภรรยาเข้าไปเหมือนเป็นกระเป๋าเงินให้หรือไปช่วยลงทุนหรือเป็นมีส่วนอย่างมากที่จะเป็นคนที่จะเข้าไปพยุงครอบครัวนั่นเองเนื่องจากว่าปัตตานีก็คือแปลว่าหุ้นส่วนหรือภรรยาเมื่อไปอยู่ที่กระดุมพระเมื่อไหร่แปลว่ามีโอกาสที่แฟนจะเป็นคนมีฐานะดีหรือแฟนเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของการเงินหรือมีหุ้นส่วนที่จะไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันเรื่องการเงินแต่มีดาวมฤตยูมาอยู่นะคะแปลว่าบางครั้งบางทีนี่ก็เรียกได้ว่าแฟนเป็นคนที่ทำให้เจ้าชะตารู้สึกหงุดหงิดใจอยู่ด้วยกันนี่อาจจะมีทะเลาะกันบ่อยได้เหมือนกันนะคะมฤตยูไปอยู่เรือนไหนหงุดหงิดในเรือนนั้นแต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวศุกร์ได้รับตำแหน่งดีๆอย่างเงี้ยคงจะผ่านชีวิตมาด้วยกันแล้วนะคะต่อไปนี้คงจะ มีอะไรก็อาจจะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะว่าก็คงจะเห็นแล้วมีแต่ภรรยาตัวเองนี่แหละที่ยังอยู่ร่วมกันเมื่อเกิดวิกฤตเกิดปัญหานะคะ ถัดไปเราไปดูที่มรณะมรณะแปลว่าความตายความเจ็บป่วยความสูญเสียความเสียหายเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ที่มรณะก็แปลว่าเงินเก็บของเจ้าชะตามีโอกาสที่จะสูญเสียหรือมีโอกาสที่เวลาลงทุนอะไรลงไปเช่นเกี่ยวกับหุ้นหรือเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะประสบภาวะขาดทุนได้เช่นกันนะคะทีนี้เราก็ไปดูว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวราหูจรเข้าไปอยู่ในกระดุมพระตานุอย่างเงี้ยแปลว่าช่วงนั้นเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะดวงตกหรือจรเข้าไปอริอย่างเงี้ยนะคะทีนี้จะดวงฟื้นเมื่อไหร่ก็คือในช่วงนี้แหละช่วงที่ดาวราหูเขาจรเข้ามาเรือนวินาศเดี๋ยวเราไปดูที่ดาวจรกันต่อนะสุภาแปลว่าความสุขหรือความสำเร็จความสำเร็จความสุขความมีสวัสดิมงคลเมื่อมันวินาศไปแล้วก็แปลว่าช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยแปลว่าความมั่นคงในเรื่องบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยความประสบความสำเร็จเมื่อมันไปจรไปอยู่ที่วินาศเนี่ยแปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะประสบกับคำว่าบ้านเรือนถึงขนาดพังทลายความมั่นคงถึงขนาดพังทลายความ ความสุขภายในชีวิตหรือเรื่องความสุขทางใจหรือเรียกว่าความสุขภายในบ้านนะคะเมื่อวินาศไปแล้วอย่างนี้แปลว่าเจ้าชะตาก็มีโอกาสอาจจะได้ขายทรัพย์สินขายอะไรอย่างนี้หรือเข้าเกณฑ์คำว่า ได้เข้าคำว่า เสียหายทางด้านทรัพย์สินนั่นเองนะคะก็ เจ้าชะตาก็เล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าเข้าไปสู่ภาวะที่เรียกว่าสัญญาเข้าไปทำสัญญากันใหม่รีไฟแนนซ์กันใหม่นะคะเมื่อเกิดความเสียหายอย่างนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะได้พลิกฟื้นกลับคืนมาอย่างไรก็ตามดาวพฤหัสในนวางเขาได้ตำแหน่งมหาจักรส่วนในราศีจักรเป็นเกษตรดังนั้นก็แปลว่าส่วนที่จะฟื้นขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อดาวพฤหัสดวงนี้เข้าไปอยู่ในเรือนคำว่าอริมรณะหรือวินาศนั่นเองนะคะช่วงนี้ไปทับลัคนาอยู่ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ จะทำให้เจ้าชะตาเกิดความสูญเสียความเสียหายแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าไปอยู่ในร่วมตรงนี้ก็แปลว่าได้การเจรจาแล้วเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆทยอย ในการชำระไปนะคะมีโอกาส ปลดหนี้ปลดสินได้เมื่อไหร่ก็คงจะเป็นประมาณปีพ.ศ. 2572 นั่นแหละนะคะ ทีนี้เราไปดูกันที่กัมมะกัมมะคือดาวเสาร์เมื่อดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรในนวางดังนั้นคนที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ก็คือมิตรสหายเก่าๆนะคะก็คือลูกค้าเก่าๆมิตรสหายเก่าๆที่เขายังให้ความเชื่อถือในผลงานของเราก็ยังมีอยู่นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้ดาวเสาร์ก็โคจรไปอยู่ที่คำว่าลาภะนะคะก็คงจะพลิกฟื้นขึ้นมาได้อยู่บ้างมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่บ้างนั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูที่ลาภะนะคะลาภะเมื่อดาวราหูไปอยู่ที่มรณะอย่างเงี้ยนะคะก็แปลว่าโชคลาภหรือ ถ้าเกิดอยากจะมีโชคมีลาภเนี่ยเราก็เรียกว่านานๆมีทีอย่างเงี้ยนะคะการเล่นหุ้นการเล่นหวยเล่นเบอร์อย่างเงี้ยเราก็ต้องเบาๆลงเพลาๆลงนั่นเองอย่างไรก็ตามช่วงนี้แหละที่ดาวราหูย้ายมาอยู่ที่วินาศเนี่ยก็มีเกณฑ์อย่างสูงที่เจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้เจรจานะคะเจรจาในเรื่องของหนี้สินต่างๆมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นกลับคืนมานั่นเองเขาอยู่นานไหมเนื่องจากว่าดาวราหูอยู่ที่เรือนวินาศเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะคะอยู่ยาวไปถึงวันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่า เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือเรียกว่ามีเงินมีทองเข้ามาดาวราหูได้ตำแหน่งกลางๆแต่ว่าเมื่อไปอยู่บ้านของดาวพฤหัสอย่างเงี้ยก็แปลว่ามีการเจรจาโดยเฉพาะช่วงนี้ถือว่ามีช่วงที่ว่าเงินเข้านะคะดีขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูเรื่องของ ดาวจรกันนะคะ ปีนี้ดาวเสาร์ได้โคจรเข้ามาเป็นบริวาร บริวารนี่แปลว่าเพื่อนเก่านะคะ ดังนั้นเพื่อนเก่าๆหรือมิตรสหายเก่าๆหรือลูกค้าเก่าๆของเราเมื่อเขาจรมาอยู่ที่ลาภะก็แปลว่างานที่เราเคยดีลกันไว้หรือมิตรสหายหรือลูกค้าที่เราเคยไปติดต่อไว้ที่เราสร้างชื่อไว้เขายังเชื่อถือในเครดิตของเราอยู่ ตอนนี้เราก็ไปติดต่อใหม่นะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้รับการพลิกฟื้นขึ้นมา แปลว่าสัญญาเก่าๆหรือคนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมานะคะ ก็มีสิทธิ์ว่าตั้งแต่วันที่ 1 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2566 ยาวไปจนถึง วันที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 เป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้พลิกฟื้นหรือมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์สินเงินทองเข้ามาก็คืออยู่ในระยะเวลาเกือบจะ ปีครึ่งนั่นเองนะคะ ตอนช่วงนี้ถ้าเรามีเราก็ทยอยใช้หนี้ไปให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าดาวเสาร์จรเข้าไปอยู่คำว่าลาภะนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเขาไปจรไปเจอดาวอังคารนะคะ เมื่อดาวอังคารอยู่เรือนนี้ก็หมายถึง การแตกหักได้ด้วยนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน พยายามอย่าใจใหญ่ใจโตเกินไปอย่าประมาทนั่นแหละนะคะ ก็คือมีเกณฑ์ว่าจะได้ทรัพย์สินเงินทองมา แต่ว่าก็อย่าได้ประมาท ความประมาทนี่เป็นบ่อเกิดของความเสียหายได้เหมือนกัน ช่วงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าในระหว่างนี้มีโอกาสพลิกฟื้นกลับคืนมาอย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ดาวราหูอยู่ในคำว่าวินาศนี่แหละ ทีนี้ไปดูดาวพฤหัสนะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสจรมาเป็นอายุ เมื่อดาวอายุจรไปอยู่ที่ตนุรักษ์ก็เป็นช่วงที่เรียกว่าเจ้าชะตา ดาวอายุเมื่อจรเข้ามาจากคำว่าวินาศเจ้าชะตาก็เลยรู้สึกเจ็บป่วยไม่ค่อยสบายนะคะ แต่หลังจาก วันที่ 1 พฤษภาไปแล้ว ดาวพฤหัสเดิมเคยอยู่วินาศนี้จะจรไปอยู่ที่กระดุมพระ แปลว่ายังการเงินก็ยังถือว่า ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าได้ดาวเสาร์มาช่วยอยู่นะ แต่ในเรื่องของดาวพฤหัสเนี่ยเมื่อจรเข้าไปอยู่ที่ลาภะนะคะ ก็แปลว่า ลูกค้าเก่าๆหรือว่าคนเก่าๆนะคะ หรือว่าทรัพย์สินเดิมของเราที่เราเคย หาไว้อย่างนี้เป็นต้นเช่น เกี่ยวกับเรื่องของ ประกันภัยหรือเกี่ยวกับเรื่องของ การยืดระยะเวลาการที่เราเจรจากับธนาคารอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าพฤหัสเมื่อจรเข้ามาเจอดาวราหู ขอโทษค่ะ เจอดาวศุกร์นะคะ มันแปลว่าคู่ทรัพย์ได้เหมือนกัน ดังนั้นอาจจะมีผู้ใหญ่หรือคนที่ให้การช่วยเหลือเช่นธนาคารอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะว่าสุภานี่ก็แปลว่า เป็นสถาบันการเงิน เมื่อเราไปเจรจาแล้วก็ค่อยๆทยอยผ่อนชำระเขาไปนะคะเขาก็เรียกว่ายืดระยะเวลาโดยการผ่อนให้น้อยที่สุดไว้ก่อนนั่นเองนะคะก็แปลว่าเรายังต้องใช้เงินมากอยู่นั่นเอง เพราะว่า คำว่าวินาศเมื่อจรไปอยู่การเงิน ก็แปลว่าการเงินของเราก็ยังมีรายจ่ายเยอะอยู่ แต่ก็สามารถเจรจาได้ปีถัดไปเมื่อดาวพฤหัสไปอยู่ที่สหัชชะนะคะ สหัชชะนี่ก็แปลว่าการติดต่อ ดังนั้นก็แปลว่าให้ไปติดต่อทางไกลหรือเราอาจจะได้ย้ายเรื่องอะไรย้ายบ้านนะคะ เพราะว่าย้ายบ้านย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือเขาเรียกว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยอย่าลืมนะว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เมื่อจรไปเจอกันนะคะเขาก็แปลว่าการเปลี่ยนแปลงการซ่อมแซมหรือถึงขนาดอาจจะมีการขายบ้านหรือรีไฟแนนซ์ใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นก็ได้นะคะมีเกณฑ์ว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเพิ่มเข้ามาอีกเงี้ยเพราะว่ามันยังไม่ดีขึ้นนะคะก็ให้เราเจรจาใหม่อีกรอบก็ได้นะคะกับธนาคารหรือขอยืดระยะเวลาออกไปนั่นเองนะคะถัดไปดาวพฤหัสเมื่อไปอยู่ที่พันธุนะคะเดิมเขาเป็นเจ้าเรือนสุภะเมื่อ วินาศจรมาอยู่ที่พันธุก็แปลว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่ ได้ปรับปรุงซ่อมแซมหรือขายบ้านไปนั่นเองนะคะอันนี้ก็อย่าลืมเราอาจจะมีเกณฑ์ได้มีเกณฑ์การเสียหายเรื่องบ้านหรือขายบ้านนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวจริงๆเราอาจจะเรียกว่าขายบ้านหลังนี้ไปเพื่อเราจะได้หมดหนี้หมดสินเราอาจจะไปเช่าบ้านอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหนักเกินไปเราไม่ไหวนะคะเราก็อาจจะขายบ้านออกไปเพื่อให้สามารถที่จะ ผ่อนชำระหนี้ได้นะคะ ถัดไปนะคะเมื่อวินาศมาอยู่ที่ปุตตะก็แปลว่าชื่อเสียงหรือเครดิตที่เรามีหรือเขาเรียกว่าเบาสบายลงเมื่อไปอยู่ที่ปุตตะหรือแปลว่าบุตรของเราอาจจะย้ายที่เรียนหรือย้ายในเรื่องของ ไปเรียนที่อื่นอย่างนี้เป็นต้นหรือเนื่องจากว่าเจ้าชะตาไม่มีบุตรนะคะก็แปลว่าชื่อเสียงหรือเครดิตก็แปลว่าเครดิตของเจ้าชะตาที่มีอยู่เขาเรียกว่าอาจจะทำให้เจ้าชะตาผ่อนคลายลงนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามปีที่คำว่าหมดหนี้หมดสินนี่มันน่าจะอยู่ประมาณที่ดาวพฤหัสดวงนี้ได้โคจรมาอยู่ตรงคำว่าเรือนอริเพราะฉะนั้นปีที่จะผ่อนคลายหมดหนี้หมดสินได้จริงๆก็คือประมาณปีพ.ศ. 2571 ถึง 72 อย่างนี้เป็นต้นนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าปีที่จะเบาสบายที่สุดนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะคะการที่เรายึดไว้ถือไว้อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นภาระที่หนักอึ้งถ้าสามารถขายออกไปได้เพื่อให้เราสามารถจะตั้งต้นใหม่นะคะช่วงเวลาที่มีเกณฑ์เราก็ขายได้เลยนะคะแล้วก็เราค่อยหาใหม่ทรัพย์สินมัน มันเป็นของนอกกายอะนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะผ่อนปรนออกไปได้ เราสามารถที่คลายออกไปได้เพื่อไปตั้งต้นใหม่ ชีวิตเราก็แค่อายุ 49 ปีเองอะนะคะ พอหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราก็จะสามารถหาได้ใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าคุณมีดาวอาทิตย์ที่เป็นตัวเขาเรียกว่าถึงแม้จะเป็นกาลกินี แต่ก็ถือว่าทำให้คุณสู้ชีวิตนั่นเองนะคะ หลังจากหมดหนี้หมดสินแล้วคุณก็ค่อยเริ่มต้นใหม่ทีนี้ก็ทำไปแบบ ด้วยความระมัดระวังอะนะคะ เพราะว่าการที่เราทำอะไรแบบใหญ่โตเกินไป เพราะว่าดาวอาทิตย์นี่อย่าลืมนะว่าเขาออกแนวว่าอยากจะให้ตัวเองเติบโตเร็วอย่างเงี้ยเป็นต้นน่ะนะคะ อยากจะรวยเร็ว อยากจะเติบโตเร็ว เราก็เลยทำอะไรใหญ่เกินไปนะคะ ทีนี้เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นปีที่จะหมดหนี้หมดสินป้าเต้บอกเลยก็ประมาณปีพ.ศ. 2571 ถึง 72 นั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้ป้าเต้ก็ขอดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขไปนะคะ ให้เอาสุขภาพของตัวเองเป็นหลักไว้ก่อน ส่วนคำว่าหนี้สินเมื่อเรามีการเจรจาแล้วค่อยๆผ่อนชำระไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีชีวิตอยู่นี่ก็เรียกได้ว่าธนาคารเขาก็ไม่อยากได้เขาเรียกว่าไม่อยากยึดทรัพย์สินเราไปหรอก เพราะว่ามันขายออกยากนะคะ ยิ่งช่วงนี้ใครๆต่างก็โดนยึดซะเป็นส่วนใหญ่เขาเอาไปแล้วเขาก็ขายทอดตลาดไม่ออกนะคะ เขาได้รับการประนีประนอมหรือได้รับหนี้สินคืนมา ก็ถือว่าดีต่อธนาคารนั่นเองนะคะ ค่อยๆสู้ไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ